ผมนิติกฤตกิติศรีวรนันท์นะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของพลังตัวเลข ได้คิดค้นเรื่องของ พลังตัวเลขในรูปแบบของยันแบบนี้นะครับแต่เดิมทีเริ่มต้นจากการเก็บ ข้อมูลสถิติเรื่องของเบอร์มือถือแล้วก็ค่อยมาค้นพบความอัศจรรย์ของพลังตัวเลข จึงมามีสิ่งนี้พัฒนาด้วยนะครับคือตัวเลขแล้วก็พลังเป็นยันนี้ครับมีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันนะครับคือเรื่องของยันพลังตัวเลขนี้เรียกว่าพลังตัวเลขคุ้มภัยเรียกทรัพย์นะครับ ลักษณะจะเป็นนี้ เริ่มเนี่ยเริ่มต้นน่าสนใจมากเกิดจากความฝันผมฝัน ถึง ผ้ายันสีแดงหมึกสีดำ และในลายของผ้ายันเป็นลักษณะของท้าวเวสสุวรรณ คือการฝันเนี่ยเราต้องต้องเข้าใจก่อนว่าการฝันเนี่ยฝันก็คือฝันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ก็ไม่ใช่ว่าฝันจะไม่มีเรื่องจริง บางเรื่องที่มันจริงเนี่ยจิตเราจะรู้ว่า สดชื่นและมีพลังนะครับเรียกว่านิมิตที่ที่เชื่อมต่อสื่อสาร ผมรู้สึกชัดเจนกับฝันนี้ว่าเออพยันลอยมาแล้วจิตก็รู้ว่าท่านท้าวเวสสุวรรณต้องการที่จะช่วยเหลือคนมนุษย์เราก็แค่บอกข่าวสารว่าเออพระองค์ท่านเมตตาก็หารูปเคารพบูชาหรือผ้ายันมามาครอบครองนะครับจะได้รับพลังการคุ้มครอง เมตตาจากพระองค์ท่านแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ชำนาญเรื่องของพลังตัวเลขคิดว่าถ้าเราไปแนะนำวัตถุมงคลมันจะเป็นเรื่องของการไปเสียตังค์เอางี้แล้วกันก็สร้างขึ้นมาเป็นรูปลักษณ์ของตัวเลขซึ่งแทนพลังงานของท้าวเวสสุวรรณด้วยง่ายๆเลยเลขแปดเนี่ยแทนยักษ์ ในโหราศาสตร์เขาเรียกว่าพระราหู นะครับซึ่งโค้ดเนี่ยจะหมายถึงยักษ์คนตัวใหญ่ทีนี้พระราหูเนี่ยก็จะเป็นมิตรกับเป็นเป็นพลังที่เป็นคู่สมพลกับเลขเลขสองดาวจันทร์ก็จะพอสองกับแปดชนกันคือกลายเป็นเงินทองแต่ถ้าเกิดราหูเจอพระเกศก็จะกลายเป็นเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันจึงทำให้การหมุนการกระทบองศานะครับของตัวเลขเนี่ยถูกวางเพื่อให้มีทั้งคุ้มครองแคล้วคลาดแล้วก็เรียกทรัพย์จึงเรียกว่ายันตัวพลังตัวเลขคุ้มภัยเรียกทรัพย์นะครับ ทีนี้องศาและการดีไซน์เนี่ยมันเกิดจากความชำนาญแล้วก็จิตวิญญาณบางอย่างบอกว่าให้ทำแบบนี้ผมออกแบบเสร็จโดยใช้มือถือออกแบบปั๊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 บ ผมก็ส่งรูปภาพที่ใกล้เคียงตัวตัวตัวนี้นะฮะก็คือ ไปให้คนที่มีผมเชื่อว่าเป็นคนมีสัมผัส sixth sense ที่ดี เขาจะตอบเหมือนกันโดยที่ไม่นัดหมายว่าสิ่งนี้เมื่อสร้างแล้วอย่าไปไว้ในบ้านให้ติดหันออกหน้าบ้านไว้นอกบ้านเพราะว่าแรงหลังจากนั้นก็มาเจอเหตุการณ์นะครับว่า เราเตือนคนว่าอย่าไปไว้หน้าจอมือถืออย่าไปไว้ที่ในบ้านนะครับเพราะว่ามันส่งผล บางอย่าง บางคนก็อ่านหนังสือไม่ถึงสองบรรทัด คำว่าสองบรรทัดต่อปีเอาโหดกว่านั้นคือไม่อ่านหนังสือเลยก็ได้เขาเห็นรูปภาพแล้วก็คิดเองเออเองไปดาวน์โหลดเป็นหน้าจอเจออยู่สองคนเจอสองสองคนที่มาเล่านะครับคนหนึ่งคืออารมณ์หงุดหงิดตลอดเพราะใช้รูปนี้ไว้ที่หน้าจอซึ่งผมห้ามเพราะว่าพลังงานนี้แรงนะครับคุ้มภัยเรียกทรัพย์ได้ดีมาก แต่ก็มีผลกระทบด้านอารมณ์เพราะว่านิทานพลังของพญายักษ์นะครับก็คือท้าวเวสสุวรรณ อีกคนนึงก็โหลดหน้าจอกลายว่านอนไม่หลับนอนตีสามนะครับแต่รู้สึกว่าตัวเองมีออเดอร์หลังเที่ยงคืนเนี่ยเยอะมากคือขายของดีขึ้นตรงนี้อ่ะให้เห็นว่าพลังนี้เกิดแบบนี้นะครับโชคลาภก็บังเกิดแต่อารมณ์ก็จะแรง บางกรณีซึ่งยังมีรีวิวอยู่นะครับเป็นลักษณะของเขายันนี้ไปติดแล้วเขาก็เล่าว่าบ้านเขาเนี่ยชั้นสองจะมีเสียงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเสียงน้ำเปิดเองง่ายๆเลยคือเหมือนมีวิญญาณอยู่ เหมือนไม่ใช่คนอยู่ แต่มีเสียง พอเขาติดยันนี้ปุ๊บบ้านเงียบกริบ เพราะอะไรก็คือพลังบารมีของท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านก็เหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะก็จับวิญญาณที่ไม่มีบัตร นะครับวิญญาณที่อยู่ไม่ไม่ถูกที่ไม่ได้ลงทะเบียนท่านก็จับหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยคุ้มภัยนะครับสิ่งที่ไม่ดีจะไม่ได้เข้าไปในบ้านเราฉะนั้นตรงนี้ย้ำว่าใช้ที่จะจะต้องติดไว้บริเวณหน้าบ้านหน้าห้องไม่ได้ไว้ในตัวบ้านเพราะเดี๋ยวคนในบ้านจะอารมณ์ร้อนบางคนบางเคสก็อารมณ์ร้อนเพียงแค่เอาภาพยันดาวน์โหลดไปแปะไปวางเนาะ ถ้าให้ดีก็คือหันออกหน้าบ้านนะครับไม่ไว้ในบ้าน เต็มที่ไปวางบนหิ้งพระเพราะว่าเป็นพลังงานที่เย็นที่สุดนะครับ แล้วก็จะเกิดพลังเมตตาโชคลาภการเงินคุ้มครองแคล้วคลาด ปรากฏขึ้นในบริเวณที่ท่านติดยันนี้ นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเบื้องบนท่านประทานให้ผ่านฝันและผม ชำนาญเรื่องตัวเลขก็เลยแปลให้เป็นตัวเลข อย่างนี้เป็นสติ๊กเกอร์จริงๆซึ่งไม่ได้จำหน่ายนะครับ แต่อยากจะบอกว่าไปดาวน์โหลดภาพปริ้นออกมาให้สีให้ใกล้เคียงตามนี้จะมีพลังเมื่อใดที่สีซีดก็เปลี่ยนใบใหม่เพราะว่าพลังของสีเนี่ยมันจะเป็นตัวบั่นทอนลงถ้าสีจาง ถ้าสีเข้มก็จะพลังได้ดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ แบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์นะครับคุ้มภัยเรียกทรัพย์ ใครยิ่งเป็นคนปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์แบตเตอรี่บุญดีสิ่งนี้จะส่องประกายและมีผลอัศจรรย์อันนี้คือที่มาเผยให้ฟังครับเปิดความขลังยันพลังตัวเลขคุ้มภัยเรียกทรัพย์